มาบอสตัวที่ ยี่สิบ มาแล้ว Father of the Flame เดี๋ยวเราจะมากำจัดบอสตัวนี้โดยใช้ไอเทม Volt Vessel ก่อนอื่นเราจะมาดูสกิลของ Father of the Flame ก่อนว่ามีสกิลอะไรบ้าง สกิลที่ หนึ่ง Fireball นำวิถี ลูกไฟจะติดตามเราอย่างช้าๆล็อกเป้าหมายก่อนพุ่งเข้าใส่ด้วยวิถีโค้งเล็กน้อย Father of the Flame เป็นบอสที่เคลื่อนที่ไม่ได้ เป้าหมายในการโจมตีของเราเลยจะต้องทำลายโคมไฟ สี่ อันให้หมด และจะต้องระวังลูก fireball พุ่งเข้าใส่ด้วยนะ การหลบลูก fireball กระโดดข้ามจังหวะสุดท้ายหลายคนอาจจะพลาดตรงนี้ เราจะไม่สามารถหา silk เพิ่มจากการโจมตีไว้ heal เราทำได้แค่หลบอย่างเดียว เมื่อเราโดนโจมตีจะเสีย HP สอง หน่วย การโจมตีผมเลือกโจมตีจากบนขวาก่อนแล้วต่อด้วยขวาล่าง เพราะทางขวายากกว่าทางซ้าย และเราจะเก็บเครื่องมือ Volt Vessel ไว้ใช้ตอนหลังกันพลาดหากเราตุยก่อนจะได้ไม่เปลือง ตอนนี้เรากำจัดทางขวาเรียบร้อยต่อด้วยการโจมตีซ้ายบน Father of the Flame เสียโคมไฟแห่งชีวิต สอง ดวง แล้วจะเริ่มปล่อย fireball สองลูกไล่เลี่ยกันทำให้เราหลบยากขึ้นเป็นอย่างมาก แต่ยังไงชีวิตก็ต้องสู้ ถือซะว่าเรามาเติมเชื้อไฟให้กับคนที่กำลังจะหมดไฟในการเล่น ตอนนี้เราสามารถทำลายโคมไฟบนซ้ายได้แล้ว ยังเหลือโคมไฟล่างซ้ายอีกหนึ่งจุด Volt Vessel โจมตีเป็นแนวตั้งค่อนข้างสูง เดี๋ยวเราจะใช้ Volt Vessel โจมตีบอสกัน แล้วก็อย่าลืมนะว่าซิลไม่สามารถหาเพิ่มได้จากการโจมตีบอสก่อนเข้ามาเจอบอสเนี่ยเตรียมตัวให้พร้อมด้วยนะ เอ้าเหลืออันสุดท้ายแล้วมาสู้ๆ จริงๆแล้วจุดที่เราจะต้องโจมตีบอสเราจะต้องกระโดดขึ้นไปตีส่วนหน้าอกของบอสนะ แต่เราจะใช้ Volt Vessel ปักไปที่พื้นหลายๆอันแทนการกระโดดขึ้นไปโจมตีบอส เอาล่ะบอสมาแล้วปักเลยหลายๆอัน เฮ้ย เดี๋ยวบอสยังมีอีกหนึ่งสกิล สกิลที่สอง Fireball All ปล่อยลูกไฟทั่วฉากแต่ไม่ติดตามเป้าหมาย ตอนนี้บอสบาดเจ็บหนักมาก และเราจะต้องใช้ Volt Vessel ทั้งหมด เจ็ด อันจะทำให้ชนะบอสได้พอดี อันนี้อันที่ หก และอันนี้อันที่ เจ็ด อันสุดท้าย เย้ชนะแล้วแบบ easy easy <laughs> ไม่ต้องกระโดดขึ้นไปตีเองสบายๆ แต่ก็ต้องหลบตอนสุดท้ายด้วยนะ เพราะมันจะหล่นมาทับหัวเรา <laughs> ไปเกิดใหม่เลย อ่ะ จบกันไปแล้วกับ Father of the Flame เดี๋ยวบอสตัวหน้าจะเป็นตัวอะไรกดติดตามไว้นะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับผม